ให้สติสูงไปกว่านั้นเพื่อ ดับทุกข์อันละเอียด กิเลส อนุสัยอาสวะได้ต้องปฏิบัติต่อไป อย่างที่มีอยู่เป็นแบบฉบับว่าเจริญ กรรมฐานนั่นแหละ สมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน และที่ดีที่สุด <laughs> ก็ไม่มีอะไร มากไปกว่าสติปัฏฐานสี่สติปัฏฐานทั้งสี่ คำอธิบายที่รัดกุมเข้าใจง่ายไม่ฟั่นเฟือก็คือสติปัฏฐานสี่ ชนิดที่อธิบายไว้โดยอาณาปานสติสูตร นี่เป็นขั้นตอนติดต่อรัดกุมแจ่มแจ้งชัดเจนถึงที่สุด ส่วนสติปัฏฐานสี่ที่อธิบายไว้โดยมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นน่ะ ยืดยาวเฟ้อหรือฟั่นเฟือ แล้วก็ไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่ไปเปิดดูไปเทียบกันดู มันไม่ไปไกลจนถึงจะตัดกิเลสตัดอาสวะได้ เหมือนกับที่อธิบายไว้ในอาณาปานสติสูตร สติปัฏฐานสี่อย่างอาณาปานสติสูตรเนี่ย เราถือเอาเป็นแบบฉบับ ตรงตามพระพุทธภาษิตที่พระองค์ทรงชี้แนะ คือพระองค์ทรงเสนอหรือทรงยื่นให้ ว่าสติปัฏฐานสี่คืออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วไปดูว่ามันคืออาณาปานสติ ไม่ใช่อย่างในมหาสติปัฏฐานสูตร